สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอนกิ่งนะฮะ ตอนกิ่งเนี่ย ถ้าใครไม่มีกรรไกรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เป็นครีมแบบนี้ฮะ แต่พอดีผมได้ช่วง flash sale ผมก็เลยซื้อมานะครับผม กรรไกรแบบนี้มันดียังไงตรงที่ว่าแผลมันจะนิ่ง แล้วก็ เรียกว่าอะไร แผลเขาจะสวยฮะ เราใช้มีด เฉือนลงไปเลยนะ เฉือนลงไปตามร่องที่เราหั่นไว้ฮะ เนี่ย การที่เราใช้ ตัวครีมนำร่องไปก่อนอ่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่เราได้ก็คือ มันง่ายฮะ มันง่ายในการตอน เนี่ย แต่ว่าถ้าใครแบบ มีครีมตอนจะยิ่งง่ายกว่านี้ฮะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เนี่ยฮะ พอเราคว้านเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเนื้อขาวเลยฮะ เนื้อขาวเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องขูดไม่ต้องอะไรเลย นะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยฮะ ผมเลือก ทำไมผมเลือกกิ่งนี้ กิ่งนี้ผมเสียบเสียบยอดฝรั่งไส้แดงไว้ ต้นต่อเป็น อ่า กิมจูเนาะ ต้นแม่ ต้นยอดเนี่ยเป็นไส้แดง พอกิมจูออกรากปุ๊บ เราก็จะได้เป็น กิมจูไส้แดงนะครับผม กิมจูไส้แดงคืออะไร ต้นเราจะมีทั้งต้นไส้ อ่า ตัวไส้แดงแล้วก็อันนี้นะ ตุ้มที่ผมแช่น้ำไว้นะครับผม แล้วก็เอานี้นะ เข้า เข้าหาตัว ตัวตานะครับผม อย่าลืมนะเพื่อนๆเวลาเวลาใส่นะฮะ ให้ให้ดึงถุงแบบนี้ขึ้นครอบนะฮะ อย่าให้มันแบบอ่า อย่าให้มันอ่า เรียกว่าอะไร อย่ามันหุ้มไปกับนั่นน่ะ ให้ให้ดึงถุงขึ้นนะครับผม ตัวนี้ผมเพิ่งเอาน้ำออกเมื่อวานนะ ยังเยอะอยู่เลย มันนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมปลูกยากจัง ที่สำคัญนะฮะ ปลูกให้แน่นนะครับผม เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ เอาเชือกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับผม ทำแบบนี้นะ โอเค ถ้าใครมีเชือกเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นเชือกฟางดีกว่าเนาะ อันนี้พอดีริบบิ้นผมไม่ได้ใช้ผมเลยมามัด นะครับ เห็นพี่พี่เห็นไหมเอ่ย นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราเราจะหงายก็ได้ เนี่ยเราจะหงายตุ้มขึ้นก็ได้เลย เราจะคว่ำตุ้มลงก็ได้ นะครับผม ระยะเวลาการให้รากเนี่ย ค่อนข้างนานนะพี่พี่ เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เขาให้รากแล้ว รากเขาจะเป็นจุดแดงๆแบบนี้นะ นี่คือเขาให้รากแล้วนะฮะ แล้วแล้วดูขนาดกิ่งนะ <laughs> ดูขนาดกิ่ง <laughs> ก็คือไซส์เนี้ยพี่ๆ พอพอเราได้เต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมถึงใช้ cable tie เชือกมัดไม่ไหวฮะ แรงดึงไม่พอนะครับผม เนี่ยพอถ้ากิ่งใหญ่เนี่ยใช้ cable tie อันใหญ่ดึงเลย นะครับ ถ้าเราใช้อันใหญ่ปุ๊บ เราก็จะได้แบบ ต้นใหญ่ที่แบบ พร้อมให้ลูกอะ <laughs> ประมาณนั้นฮะ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะ